สวัสดีครับ พบกับร้าน PA Sound Center วันนี้อยู่กับผมปอนนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำเป็นแอมป์คาราโอเกะเป็น Hi-Fi Digital Audio Amplifier นะครับ เป็นของ MICRO TECH รุ่น เอ็ม ที สามศูนย์สี่ นะครับ ต่อไปมาดูหน้าตาของ เอ็ม ที สามศูนย์สี่ ครับ ว่าแต่ละปุ่มทำงานยังไงใช้งานยังไงนะครับ ปุ่มนี้เป็นปุ่มเปิดนะครับ เปิดปิดครับ ปุ่มต่อไปอันนี้เป็นรูเสียบของไมค์สายนะครับนี่สามารถเสียบไมค์สายได้ถึง สอง ตัวนะครับ อันนี้เป็นไมค์เลเวลหนึ่งไมค์เลเวลสองคือปรับความดังของไมค์สายนะครับ ต่อไปเป็น wireless wireless คือเป็นความดังของไมค์ลอยที่แถมมาให้กับตัว Amplifier ของ เอ็ม ที สามศูนย์สี่ เนี่ยนะครับ ต่อไป Echo นะครับ เป็น เอฟเฟกต์เสียงร้องของของไมค์ลอย ต่อไปก็เป็น Bass Music Bass Music คือเป็นเร่งเบสของเพลงนะครับ อันนี้คือแหลมของ Music นะครับ ก็เป็นเสียงแหลมของ Music อันนี้ปุ่มของปุ่มเลเวลของเปิดเพลงครับเลเวลพวก Bluetooth Line In นะครับตัวนี้เป็นปุ่มเลเวลตัวนี้สี่ปุ่มนี้คือเป็นปุ่ม volume ของ Output ของสายลำโพงข้างหลังนะครับ เป็นปุ่ม Output มี Channel หนึ่ง Channel สอง Channel สาม Channel สี่ แล้วก็ฟังก์ชันพวกนี้เป็นมีฟังก์ชัน Bluetooth เปลี่ยนเพลง ปิดเพลง หยุดเพลงนะครับ อยู่ตรงนี้หมดเลยนะครับ แล้วก็สามารถเสียบ USB SD card ได้ มีโหมด Bluetooth ด้วยนะครับ Bluetooth ก็เพียงกดแค่หนึ่งครั้งนะครับ นี่ก็จะขึ้น Bluetooth เราก็เชื่อมโทรศัพท์ได้เลยครับ ต่อไปมาดูวิธีการเสียบหรือ Output Input ต่างๆ อยู่ข้างหลังครับ ว่ามันมีมีหน้าที่ทำอะไรบ้าง เสียบยังไงครับ สี่รูนี้เป็นรูของ Speakon นะครับ เป็นสามารถเสียบลำโพงได้ สี่ตู้ แล้วก็สามารถโหลดได้ถึง สี่ โอห์มด้วยนะครับ ตัวนี้ Channel หนึ่ง Channel สอง Channel สาม Channel สี่ Output แล้วก็มีเป็นเป็นรู อาร์ ซี เอ นะครับ เป็นช่อง Input แล้วก็ Output นะครับ สามารถต่อซับได้ครับตัวนี้กำลังวัตต์อยู่ที่ สี่ โอห์มอยู่ที่ ห้าร้อย วัตต์ แล้วก็ แปด โอห์มอยู่ที่ สามร้อย วัตต์นะครับ ตัวนี้วัตต์เยอะ ต่อไปมาฟังเสียงของไมค์ดูนะครับว่าไมค์ wireless ตัวนี้เสียงเป็นไง ลองมาฟังดูนะครับ เช็คทดสอบทดสอบนี่คือเสียงสดๆจากกล้องเลยนะครับ ไม่ได้ผ่านไมค์ wireless ตัวนี้ไม่ได้ผ่านนะครับ อันนี้คือเสียงสดๆจากกล้องเลยนะครับ เช็คทดสอบ หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับ ก็ปรับ volume ตัวนี้ได้นะครับ นี่ volume wireless เนี่ยครับ ความดังความเบา เช็คทดสอบทดสอบ หนึ่ง สอง สาม สี่ เช็ค อันนี้เป็น Echo นะครับ อ่าอยากเพิ่ม Echo ก็เพิ่มตรงนี้ได้ เช็คทดสอบสี่สี่ทดสอบหนึ่งสองสามครับ เช็คเช็คทดสอบ อ่าเดี๋ยวผมเปิดเพลงให้ฟังนะครับ เปิดเพลง เปิดเพลงให้ฟัง
เธอลืมกระเป๋าไว้ในแท็กซี่ หญิงสาวคนที่เพิ่งลงบางพลัด ขึ้น
ถือ ครับนี่ผมต่อแค่สองตู้นะครับ เอา Speakon เสียบกับข้างหลังครับ ผมต่อในช่อง ช่องสามกับช่องสี่นะครับ แค่เสียบสาย Speakon ข้างหลังช่องสามกับช่องสี่แค่นี้ ก็มาหมุน volume ตรง channel สาม channel สี่ก็ เปิดเพลง แค่นั้นนะครับ เสียบง่ายมากนะครับ
แต่คนที่รัก
แอมป์คาราโอเกะ เอ็ม ที สามศูนย์สี่ นี้ก็เหมาะสำหรับงานร้องคาราโอเกะภายในบ้านนะครับ ไม่ต้องซื้อไมค์ลอยเพิ่มนะครับ ไม่ต้องซื้อไมค์ตัวนี้มีไมค์แถมให้ครับสองตั้งสองตัวนะครับ แค่นี้ก็ร้องคาราโอเกะได้นะครับสุดท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ของร้านเราได้นะครับ หรืออยากสอบถามรายละเอียดต่างๆ ก็ สอบถามมาที่ ไลน์ แอดของร้านเรา ไม่ก็เบอร์โทร ร้านเรานะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ YouTube ร้านเราด้วยนะครับ กดกระดิ่งด้วยนะครับ คลิปหน้าอยากให้ร้านเรารีวิวอะไร ตัวไหนก็พิมพ์คอมเมนต์มาด้านล่างเลยนะครับ